บุรีรัมย์เปิดตัวพันธมิตรใหม่มิตซูต้าตั้งเครื่องฟอกอากาศปลอดเชื้อโควิด ปราสาทสายฟ้าเปิดตัวมิซูต้าเข้ามาเป็นพันธมิตรใหม่ นอกจากสนับสนุนในเรื่องของเงินแล้ว ยังติดตั้งเครื่องฟอกอากาศเพื่อปลอดเชื้อโควิด ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่แห่งโตโยต้าไทยลีก เดินหน้าพัฒนาธุรกิจกีฬาอย่างต่อเนื่องเพื่อฝ่าวิกฤตโควิด -19 ล่าสุดบริษัท บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจำกัดได้ทำการเปิดตัวพันธมิตรทางธุรกิจแบรนด์ใหม่ อย่างบริษัทมิซูต้าประเทศไทยจำกัด ผู้นำด้านเครื่องฟอกอากาศ พัดลมไอเย็นและเครื่องใช้ไฟฟ้าเจ้าของสโลแกน
ใส่ใจสุขภาพของทุกคนในบ้านคุณ โดยในการเปิดตัวครั้งนี้คุณเนวิน ชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและ คุณกัญจนภัทรรัตนปิลัมผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทมิซูต้าประเทศไทยจำกัดได้ให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันพร้อมทั้งมอบของที่ระลึกเพื่อเป็นการยืนยันการเป็นพันธมิตรทางธุรกิจที่พร้อมจะก้าวไปเป็นหนึ่งร่วมกัน ทั้งนี้การเข้ามาเป็นครอบครัวบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของมิซูต้านั้นบริษัทมิซูต้าประเทศไทยจำกัดจะเข้ามาสนับสนุนเงินพร้อมดำเนินการติดตั้งเครื่องฟอกอากาศ ที่ช้างอารีนาเพื่อให้ทุกคนมั่นใจได้ว่ารังเหย้าปราสาทสายฟ้าปลอดจากเชื้อไวรัสโควิด -19 อีกด้วยสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีโปรแกรมบุกไปเยือนแชมป์เก่าสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดในศึกโตโยต้าไทยลีก 2020 วันที่ 3 ตุลาคมนี้ บอสโก้ชี้บุรีรัมย์คว้า 3 แต้มล้ำค่าจากสุพรรณ แจงไร้เกมรับแข้งก่อนเตะจริง ความเคลื่อนไหวหลังเกมฟุตบอลศึกโตโยต้าไทยลีก 2020 เกมที่ 5 ของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่เปิดบ้านช้างอารีนาเอาชนะช้างศึกยุทธหัตถีสุพรรณบุรี FC ไปได้ 1-0 จากการทำประตูของกีดี้คานยุคในนาทีที่ 15 ทำให้ปราสาทสายฟ้าเก็บ 3 แต้มสำคัญได้สำเร็จพร้อมกับขยับมี 7 คะแนน บอสโก้ โบซิดา บันโดวิช หัวหน้าผู้ฝึกสอนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดเผยว่าการเก็บ 3 คะแนนเกมนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆหลังจากที่เราเจอเรื่องที่ยากลำบากในเรื่องโรคต่างๆที่ผ่านมามีทั้งการกักตัวและนักเตะต่างชาติของเราต้องกักตัวนานกว่าเพื่อน อย่างมาโก้เซโปวิชกองหน้าของเราถูกกักตัวนานถึง 6 สัปดาห์เป็นชัยชนะที่สำคัญมากเรายิงประตูได้เร็วและมีโอกาสที่จะทำประตูเพิ่มมีจังหวะถึง 3-4 ครั้งถ้าเราเน้นกว่านี้เราน่าจะได้ประตูที่ เกมนี้ในครึ่งเวลาแรกทางฝั่งซ้ายสุพรรณบุรีสู้กับเราได้ดีครึ่งหลังเราพยายามหาทางแก้เกมทางฝั่งซ้ายที่มีจุดบกพร่องซึ่งครึ่งหลังเราน่าจะปิดเกมได้เร็วกว่านี้แต่เราก็มาโดนจังหวะกดดันของสุพรรณบุรีที่เล่นบอลยาว เพราะเขามีกองหน้าที่ตัวใหญ่เราก็แก้ด้วยการชิงเก็บบอลจังหวะ2ผมก็ขอยินดีกับนักเตะบุรีรัมย์ทุกคนด้วยที่ทุ่มเทและให้กำลังใจกันในการเล่นหลังจากผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมา3สัปดาห์ล่าสุดเราไม่มีเกมอุ่นเครื่องเลยหลังจากต้องพักกักตัว แล้วเราต้องมาลงแข่งขันจริงเลยวันนี้ก็ถือว่าเป็น3แต้มสำคัญของทีม กุนซือชาวเซอร์เบียตอบคำถามสื่อมวลชนถึงเรื่องนักเตะต่างชาติที่ทีมเปลี่ยนหมดทั้งทีมด้วยว่าเกมนี้ยังไม่อยากตัดสินใจ อะไรเกี่ยวกับผลงานของนักเตะใหม่พวกเขาเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากมานานก่อนหน้านี้นักเตะของเรามีความสดและพร้อมมากกว่านี้พอมาเจอข่าวที่เราเจอคนติดโควิด -19 เราต้องกลับไปกักตัวพอกลับมาทุกอย่างเลยไม่เหมือนเดิมคิดว่าจังหวะเกมของเราน่าจะดีขึ้นในเกมหน้าและเกมถัดไป การเจอกับเชียงรายยูไนเต็ดในเกมหน้าถือว่าเป็นเกมที่หนักมากเพราะได้ดูพวกเขาเล่นมาก่อนหน้านี้แล้ววิธีการเล่นของเชียงรายถือว่าเล่นได้ดีเป็นทีมที่แข็งแกร่งแน่นอนเขาจะเป็นคู่แข่งในการแย่งแชมป์กับเราเขาเป็นทีมที่มีคุณภาพและเล่นมามากกว่าเรา2เกมน่าจะได้เปรียบเรานิดหน่อย จากนี้เหลืออีก1สัปดาห์ในการเตรียมพร้อม แม้จะเป็นเกมที่ยากแต่เราจะเตรียมทีมไปให้ดีโบซิดาบันโดวิชก็ได้กล่าวให้สัมภาษณ์ปิดท้าย
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายเดือน คุณแอบเหงาที่เสาไฟ คุณวรพงษ์นิยมญาติ คุณคิวส์เปเปอร์มาเช่